เอาเลยพี่ถ่ายแล้ว
โอเคครับ ก็เรื่องเก็บเสียงจากเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ครับผมก็อันแรกเนี่ยก็คือไอ้นี่เลยครับ
ครับ เดี๋ยวพี่บอกก่อนสิว่าเราเราเก็บเสียงทำไมทำไมถึงต้องเก็บเสียง
อ๋อ
ลืม
เวลาวิ่งอ่ะลมเข้าช่องนี้มันเป็นรอยต่อมันไม่สนิทเหมือนพวก บี เอ็ม เหมือนพวกเบนซ์อ่ะแต่เบนซ์รุ่นใหม่ๆก็เก็บได้นะ
อืม อืม
พวก C Class อ่ะหาวเหมือนกัน
ครับ
ครับเนี่ย
คือคือปัญหาก็คือเวลาเราขับรถเนี่ยแล้วเราจะได้ยินเสียง
ใช่
คนมี Fortuner จะรู้จักเลย
อ่าเสียงแห่ง Fortuner
อ่า จัดไป
ครับผมนี่เลยนี่มันก็ใส่ยางประมาณอย่างนี้แปะเข้าไป
นี่คือยางขอบ
ยางกันเสียงเนี่ยมันจะเป็นรอนอากาศคู่สองรอนใช่ไหม
ครับ
พอพอยางประตูปิดมาเสร็จมันก็จะมาหนีบอยู่บนนี้อ่ามันก็ยางหนีบไปยางก็จะเงียบขึ้นเยอะตัวเป็นๆมันเป็นอย่างนี้อ่าอย่างนี้นี่
อืม อืม นี่
อย่างนี้มันจะเป็นรอนอากาศคู่สองรอนเราก็ต้องค่อยๆมานั่งแปะแต่ถ้าแปะไม่ดีก็ร่อน
ครับ ครับ
นะต้องค่อยๆทำนะครับผมแล้วอีกอันนึงหน้าเครื่อง
ครับ หน้าเครื่อง
ตรงกระจกนี่เลย
หน้าเครื่อง เอ๊ะ ผมไม่เคยได้ยิน มันคืออะไร
ออกก่อนมอเตอร์โชว์อีก
อ่ะ ว่ามา
นี่เลยแกะให้ดูครับ
แกะ
ธรรมดาใช้ปากกัดเลยนะครับตอนนี้เกรงใจฮะ
ครับ ครับ
ออกสื่อ
ครับ มัน มันคืออะไรยังไงพี่ เป็นยาง
มันมียางอย่างนี้ครับไอ้ตรงกระจกรถกับตรงคอนโซลเนี่ยมันมีรอยอ่ามันมีรอยต่อดูดูดูมันมีรอยต่อเห็นไหมครับ
ขอเข้าไปดูหน่อยนะ อ่า
อ่าคราวนี้ถ้าเสียงมันลอดจากตรงนั้นขึ้นมาครับ
ครับ
ครับมันลอดอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็เอาไอ้ยางตัวนี้ครับเป็นรอนสามเหลี่ยมเลยครับยัดลงไปครับ
ครับ ขอดูรอนหน่อย ขอดูรอนหน่อย
แน่แน่แน่
อืม ขอดูอีกมุมหนึ่งพี่
ครับอีกมุมหนึ่งมันจะรอนเดียว
อ๋อ
อีกมุมหนึ่งมันจะสองรอน
อ๋อ ใจเย็นๆพี่ โอเค
อ่าครับผม
ครับ
นะครับคือไอ้มุมสองรอนเนี่ยเข้าตัวครับเพราะกดไปก็จะล็อกพอดี
ครับ อ๋อ มันก็เท่ากับว่ามันจะเป็นเหมือนลิ้นลิ่มแบบกันเสียงเข้ามา
อ่าการเสียงเข้าใช่ครับอันนี้ไม่กี่ร้อย
อ๋อ ไม่กี่ร้อย
ครับช่วยได้เยอะ
ไม่กี่ร้อยแต่ว่าให้คุณภาพหลัก
อ่า
หลักเท่าไหร่
หลักหลักต้องใช้อะครับ
หลักต้องใช้
ต้องใช้เนี่ยประมูลมันค่าไม่ได้เลยมันต้องใช้
โอ้โห มันแพง
ครับผม
มันแพงที่มูลค่าของการติดตั้ง
อ่าฮะคราวนี้พอเวลาเก็บเสียงถึงตรงนั้นตรงนั้นมาเสร็จก็เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญดูนี้นิดนึงครับ
ครับ ครับ
เปิดอ่ามีการแดมประตู
พี่แผงหายไปไหนอ่ะ
อ่าถอดให้ดูเลยครับ
อ๋อถอดเหรอโอเค
คือธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นรูฮะตรงนี้มันจะเป็นรู
ปกติมันจะเป็นพลาสติกนะครับ
ใช่เป็นแผ่นพลาสติก
เอ้ยผมลืมแนะนำตัวเลยผมจอนจากซาโมบิลนะครับ
ใช่ครับถ่ายตั้งนานแล้วครับเพิ่งจะแนะนำครับ
ครับ โอเค ก็ทำเครื่องเสียงอยู่แหละ โอเค
โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นเป็นแผ่นพลาสติก
พลาสติก
แต่ว่าเสียงมันจะลอดเข้ามาได้ใช่ไหมครับ
ขอจับหน่อย
เสียงมันจะลอดได้บูทิวเลยครับ
โอ้โหพี่
ครับผม
มันเป็นแดมที่มันให้ตัวได้ด้วยนะ
ใช่ครับเป็นบูทิวเป็นยางที่ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
แล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะฮะ
ครับ
อนูก็จะค่อนข้างแน่นนิดนึง
ล้างออกง่ายว่างั้นเถอะ
อ่าล้างออกง่ายแล้วก็กูได้ฟอยล์อีกทีนึง
ครับ อ๋อมีฟอยล์ฟอยล์ลดความร้อนได้
อันนี้ก็ช่วยลด ใช่อันนี้ก็
แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ติดไฟ
ใช่
จะไม่เกิดไฟไหม้นะฮะ
ใช่ก็เป็นคุณสมบัติที่ดีสุดตอนนี้เท่าที่หาได้แล้ว
โอเค ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรดีกว่านี้เดี๋ยวจะลองมาอัปเดต
เอาเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ
แพงไหมพี่
ไม่แพง
เท่าไหร่
ไม่กี่ตังค์พันกว่าบาท
เฮ้ย
กูที่มันติดดี
จริงดิ
ใช่ครับผม
ติดให้ผมบ้างดิ
ได้เลยได้เลย
รถผมมันมันยังไม่มีแผงประตูเลยนะพี่
โอเคงั้นต้องใส่แผงประตูอย่างแรก
โอเค
นะครับผม โอเค ก็อันนี้ก็คร่าวๆแต่แค่นี้ก่อน
ครับ
นะครับ เดี๋ยวพาไปอย่างอื่นครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ